ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม รถคันนี้ก็ใช้มา แปด ปีแล้วครับผม วันนี้จะมีตัวช่วยพิเศษนิดนึงก็คือน้ำยาผลิตภัณฑ์ อ่าล้างทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะ ล้างคราบเหนียวคราบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกาะติดตามชิ้นส่วนต่างๆของในเครื่องยนต์นะ วันนี้ผมเลือกใช้น้ำมันเกรดของปตทนะ อ่า สิบ ดับเบิลยู สามสิบ แต่ก็ใช้มาทุกปีนะ แปด ปีคันนี้ใช้แต่ปตทครับผม อันนี้ก็เป็นสินค้าที่อ่าซื้อมาจากออนไลน์นะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เขาว่าล้างทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกภายในเครื่องยนต์นะ ก็อันนี้ไม่เจาะลึกลงไว้หรอกว่ามันใช้ได้ผลไม่ใช่ได้ผลยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ เกจิทางด้านนี้นะ ก็คือแต่เห็นมันมีผลิตภัณฑ์เนาะ ก็ คนรักรถก็ต้อง ลองเอามาใช้ดูครับผม ตัวนี้น้ำมันปตทซื้อมาในออนไลน์นะ ก็เป็นเซ็ตเขาอะ แปดลิตร แถมไส้กรอง หนึ่ง ส่วนไอ้น้ำยาตัวนี้นะ คือซื้อแยกนะ ซื้อแยกมา ทำการ ลองดู ก็ขั้นตอนง่ายๆไม่มีอะไรก็คือผมก็สตาร์ทรถอุ่นน้ำมันสักห้านาทีก่อน แล้วก็ทำการเปิดฝา เปิดฝาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ ทำความสะอาดเครื่องยนต์ลงไป ดับเครื่องก่อน ดับเครื่องเสร็จปุ๊บก็เปิดฝาเติมน้ำมัน จุดเติมน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็เราก็เปิด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ลงไป แล้วก็เติม ลงไป แล้วก็ทำไปทำการสตาร์ทรถทิ้งไว้อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะ อพอครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็ทำการ ถ่าย น้ำมันเก่าทิ้งได้เลย น้ำมันตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็ผสมอยู่กับ น้ำมันนะนะ ตอนที่เราสตาร์ท เครื่องวอร์มไว้ สิบห้า นาที แต่สตาร์ทเครื่องก็เพราะว่าก็คือไม่ต้องไปเร่งเครื่องอะไรนะ รอบเดินเบาปกติครับผม หลังจากเติมเข้าไปแล้วเราก็รอ รอก็ สิบห้า นาทีนะขั้นต่ำครับผม หลังจากทำการครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ ก็ทำการ เติมน้ำมันชุดใหม่เข้าไปได้เลยนะผม พอเติมไปแล้วก็เสียงเครื่องก็โอเคนะ ก็ประมาณนั้นครับผม ก็ลองใช้ใช้กันดูครับผม ขอบคุณครับ